ขออนุญาตเนาะ <laughs> เออ เป็นจังใดคือแอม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 แต่ละนี้ เศร้ามากเออ ก็ออกกระแอมเนาะ หนาวหรือเสได ก็ขอความสุขความเจริญนะเจริญสุขเจริญพร คุณโยมเพ็ญจันทร์เนาะ คุณโยม เจริญสุขเจริญพรคุณโยมแม่บุญเพ็งคุณโยมไม้คุณโยมน้องเอ็กซ์แล้วก็คุณโยมเจริญสุขเจริญพรจ้าคุณโยมเจตุ้ม พารวยเนาะคุณโยมเจตุ้มรวยๆเจริญสุขเจริญพร หนาวหรือเปล่าไม่เนาะทางนู้น <laughs> โดยเฉพาะฝั่งของเนาะฝั่ง ทางมุกดาหาร ส่วน บุรีรัมย์ก็คงจะ หนาวหนาวใช่ไหมนั่น อย่างนะ อย่างคุณโยมเจตุ้มก็อยู่ หนองสองห้องก็คงจะหนาวเนาะประมาณพอๆกันนั่นแหละกับ ไปไปมาๆกับอยู่แถวๆปะทายเนาะนั่นแหละ อากาศ ช่วงนี้ก็อากาศเย็นลดลง วันก่อนสิบแปดองศา เมื่อวานสิบสี่ แต่วันนี้ไม่ได้ดูว่าเท่าไหร่ ไม่อยากจะดูเพราะว่าอากาศคิดว่าน่าจะสิบต่ำกว่าสิบลงแล้ว ประมาณสิบ สามสิบสี่เลย จ้ะ ก็ต้องดูแลสุขภาพเนาะนั่นแหละก็เห็นใส่หมวกกันทุกคน แต่เราเนี่ย ก็ใส่เหมือนกันแต่เวลาเรา ไหว้พระสวดมนต์เราจะไม่ใส่เราฝืนตัวเอง จริงๆแล้วก็มันก็หนาวนั่นแหละ แต่ก็อยากจะใส่แต่มันก็มันบ่คือ มันบ่คือนะ คำว่าบ่คือนี่ก็หมายถึงว่ามันไม่ใช่ที่ลักษณะในการที่เราจะ เขาเรียกว่าจะมาฝึกฝึกตนเพื่อฝืน ฝืนก็คือในเรื่องราวต่างๆเรื่องราวบางทีคนก็พูดมาอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็เงียบไว้ดีกว่า เขาเรียกว่าบางทีมัน เขา เขาว่าเราอย่างนั้นเราว่าเราอย่างนี้ เราก็เฉยเพราะว่าเรา เขาเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นการ ฝึก เนกขัมมะ ทานบารมี นะ นั่นแหละ คือการให้ทานศีลบารมีก็คือการ รักษาศีล เนคขมมะบารมีก็คือการ วางตัววางทำตัววางเฉย ไม่ใช่ว่าเฉยเมยนะวางเฉยคือหมายถึงว่าไม่สนใจกับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง นะนั่นแหละ นี่นะ ปัญญาบารมีคือการใช้ปัญญาก็คือความรู้ศึกษาหาความรู้ นะวิริยะบารมีก็คือ การที่เรานั้นนะ มีความอดทนขยันขันแข็งหมั่นเพียรนะ ขันติบารมีก็คือมีความ เป็นขันติคือความอดทนนะ สัจจะบารมีก็คือต้องมีสัจจะ สัจจะก็คือคำพูดนี่แหละ เมื่อเราพูดไปแล้วเราเนี่ย เหมือนกัน สัจจะบารมีก็คือความซื่อสัตย์ที่เราพูดวาจาของเราเนี่ย ก่อให้เกิด กายกรรมขึ้นมาวาจาก็กายกรรมอ่ะเชื่อไหม วาจาเนี่ยทำให้เกิด กายกรรมขึ้นมาได้เพราะอะไร เหมือนกับพูดจาให้ร้ายกันเอาไปมาทะเลาะเบาะแว้งกันตีกันซ้ำนะ <laughs> เผลอๆมีการฆ่ากันยิงกันฟันกัน อันนี้มันจริงๆนะคุณโยม เป็นการทำร้ายร่างกายกันจากวาจากลายเป็นทางการทำร้ายร่างกายกันนี่แหละ นะก็นี่คือสัจจะบารมีก็คือ เราต้องมีสัจจะในคำพูดทุกสิ่งทุกอย่างที่เราพูดตัดไปแล้วก็ต้อง บอกไง อย่าพูดแล้วบ้วนบ้วนน้ำลายแล้วกลืนกินน่ะตัวเองมันกลืนได้ไหมนั่นแหละกลืนไม่ได้ อันนี้เราเปรียบเทียบให้ฟังในลักษณะนั้น นะ ถ้าเราพูดในสิ่งไหนแล้วนะ นะเราต้องยอมรับผิด แล้วก็ชอบ รับผิดชอบในคำพูดทุกครั้งนะเหมือนกันเราทำทางกาย เราก็ทำเขาไปแล้วขอโทษ ขอโทษแล้วสิ่งที่ เรากระทำนั้นนะ เราไม่ได้ยั้งคิดเราไม่มีสติเราไม่มีจิต ที่เป็นสมาธินั้น มันก่อให้เกิดอะไร ก่อให้เกิดความเสียหายทั้งสองฝ่าย คุณติดคุกคุณ